สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการคำนวณราคาฟิวเจอร์นั่นเองนะครับ โดยในการคำนวณราคาฟิวเจอร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์บนดัชนีนะครับเซ็ตห้าสิบ หุ้น ทองคำ น้ำมัน และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เราต้องเข้าใจคุณสมบัติ หนึ่ง ข้อนะครับของสัญญาฟิวเจอร์ นั่นก็คือการบรรจบของราคานั่นเองนะครับ หรือว่า price convergence นะครับ การบรรจบของราคาเนี่ยคือการที่ราคาของสัญญาฟิวเจอร์นะครับ หรือว่า future price น่ะเคลื่อนที่เข้าใกล้กับราคาสินค้าอ้างอิง หรือว่า spot price นั่นเองนะครับ เมื่อเข้าใกล้วันหมดอายุ คือวันหมดอายุอะ ณ วันหมดอายุอะ ราคาฟิวเจอร์กับราคา spot ต้องเท่ากันนะครับ ระหว่างทางเนี่ย อันไหนอาจจะมากกว่าฟิวเจอร์มากกว่า spot หรือว่า spot มากกว่าฟิวเจอร์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดใช่ไหมครับ ก็แต่ว่าณวันหมดอายุเนี่ยมันต้องเท่ากันเพื่อไม่ให้เกิดการช่องว่างในการทำ arbitrage เกิดขึ้นได้นะครับ arbitrage คือการทำกำไรโดยปราศจากความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าหากราคาฟิวเจอร์เนี่ยมากกว่าราคาสินค้าอ้างอิง ณวันหมดอายุเนี่ยผู้ทำ arbitrage ก็จะสามารถทำได้โดย short future แล้วก็ buy spot นะครับ คือทำ arbitrage ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งหากราคาสินค้าอ้างอิงมากกว่าราคาฟิวเจอร์ ณวันหมดอายุ ผู้ทำ arbitrage ก็สามารถทำได้โดย long future หรือแล้วก็ไป short หรือ sell spot นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าในระหว่างการเทรดของฟิวเจอร์จะมากกว่าหรือน้อยกว่าราคา spot สุดท้ายเนี่ยเมื่อวันหมดอายุเนี่ยราคาต้องบรรจบเข้าหากันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นการตัวอย่างนะครับ การบรรจบเข้าหาของราคานะครับ กราฟซ้ายมือเนี่ยเป็นฟิวเจอร์มากกว่า spot นะครับ เป็นภาวะตลาดเขาเรียกว่า contango นั่นเองนะครับ แล้วก็กราฟขวามือเนี่ยเป็น spot มากกว่าฟิวเจอร์หรือว่าเป็นภาวะตลาดที่ว่า backwardation นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดตอนท้ายว่าทำไมถึงมันเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัว contango นะครับ คือภาวะที่ฟิวเจอร์มากกว่า spot เนี่ยจะเกิดขึ้นพวกทองคำนะครับ ถ้าเราไปดูตัว จี โอ เนี่ยนะครับในตลาด ที เฟก เนี่ยตัวทองคำเนี่ยมันมักจะราคาสูงกว่าราคา ราคา spot แต่ว่าถ้าราคา spot สูงกว่าฟิวเจอร์เนี่ย backwardation เนี่ยมันจะเกิดกับพวก เซ็ตห้าสิบ นั่นเองนะครับ พวก เซ็ตห้าสิบ เนี่ยในสัญญาฟิวเจอร์นักลงทุนลองไปดูนะครับ คือมันจะเทรดอยู่ discount นะครับ โดยทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นทางทฤษฎีนะครับ โดยทั่วไปครับ ซึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการทฤษฎีที่ว่าการบรรจบของราคาของฟิวเจอร์คือณวันหมดอายุฟิวเจอร์ต้องเท่ากับ spot นะครับ โดยเรานำทฤษฎีเนี้ยนะครับ เรามาสามารถเข้าสูตรได้นะครับในการคำนวณนะครับด้วยแบบจำลองต้นทุนการถือครองนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งทฤษฎีในการคำนวณราคาฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่นิยมใช้กันนะครับ ก็คืออันนี้เป็นสูตรในการคำนวณนะครับ เอฟ ศูนย์ เนี่ยเท่ากับราคาของฟิวเจอร์นะครับ ส่วน เอส ศูนย์ นะครับคือราคาปัจจุบันของดัชนีนะครับ ก็คือณระดับราคานั้นนะครับ แล้วก็ R เนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยที่ปราศจากความเสี่ยงต่อปีนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ แล้วก็ T ตัวใหญ่นะครับคืออายุคงเหลือของสัญญาฟิวเจอร์ แล้วก็ Q นะครับคือเงินปันผลต่อปี ถ้ามีนะครับ ถ้าบาง Product มีเงินปันผลก็ต้องเอาไปคำนวณด้วย แต่ว่าถ้าบาง Product ไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปคำนวณ Q นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรในการคำนวณนะครับ โดยนะครับสมมุตินะครับ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในการคำนวณขณะที่นะครับ ตัวอย่างถ้า Set Index ห้าสิบ เนี่ยนะครับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่ระดับ พัน จุดนะครับ คาดการเงินปันผลของ เซ็ต ห้าสิบ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยปราศจากความเสี่ยงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยสัญญาฟิวเจอร์มีอายุ หก เดือนนะครับ ก็เข้าสูตรเมื่อกี้นะครับ สูตร เอฟ ศูนย์ เท่ากับ เอส ศูนย์ นะครับ คูณ E ยกกำลัง R ลบ Q วงเล็บ แล้วก็คูณ T นั่นเองนะครับ ก็ได้ เอฟ ศูนย์ นะครับ คือราคาฟิวเจอร์ที่เราจะหาใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็เท่ากับนะครับ เอส ศูนย์ ก็คือ หนึ่งพัน จุดนะครับ ราคาขณะนี้ตัว อ่า ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ อยู่ที่ พัน จุดนะครับ ดัชนีอ้างอิงอยู่ที่ พัน จุด แล้วก็ไปคูณนะครับ E ยกกำลังนะครับ E ยกกำลัง R ลบ Q R ก็เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง Q นะครับ ผลตอบแทนนะครับ เนี่ยคาดการเงินปันผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เอามาลบกันนะครับ แล้วก็คูณนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ คืออันนี้สัญญาฟิวเจอร์เนี่ยมีอายุ หก เดือน คงเหลือ หก เดือนใช่ไหมครับ ก็ อ่า อันนี้จะเป็นต่อปีนะครับ ก็ถ้า หก เดือนใน หนึ่ง ปีก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ ก็ตามสัดส่วนนะครับ ในสูตรเนี่ยพอเข้าสูตรปุ๊บนะครับ ก็จะได้ เก้าร้อยเก้าสิบจุดศูนย์ห้า นะครับ ที่ได้ เก้าร้อยเก้าสิบจุดศูนย์ห้า เนี่ย มันต่ำกว่าระดับราคา spot จะเห็นได้ว่ามันจะต่ำกว่าระดับราคา spot ก็เพราะว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันมีเงินปันผล พอมันมีเงินปันผลปุ๊บนะครับ ทำให้เงิน อ่า ตัวผลตอบแทนเนี่ยมันมากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปราศจากความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คือเงิน เงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าอัตราดอกเบี้ยปราศจากความเสี่ยงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ พอตัว E ยกกำลังติดลบเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะ เอ่อ มูลค่าเนี่ยนะครับพอคูณกันเนี่ยมูลค่ามันจะน้อยลง แต่ว่าถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่นะครับ คือมูลค่ามันจะแพงขึ้นนะครับ อย่างตัวทองคำเนี่ยมันจะไม่มีเงินปันผลนะครับ คือตรงตรงผลรวมตรงนี้มันจะเป็นบวกใช่ไหมครับ แล้วมันจะทำให้ตัวราคาฟิวเจอร์เนี่ยมันมากกว่า หนึ่งพัน ถ้าเป็นทองคำอย่างนี้นะครับ อันนี้ในตามทฤษฎีในการคำนวณของตัวฟิวเจอร์นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างในการเข้าทำ arbitrage นั่นเองนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตก็คืออย่างที่บอกผมไว้บอกไว้ตอนแรกคือ เซ็ต ห้าสิบ ฟิวเจอร์เนี่ยมันมักจะต่ำกว่า spot อ่านั่นคือนั่นคือนะครับก็คือเป็นลักษณะ discount นั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันมีเงินปันผล โดยถ้าปกติเนี่ยผู้ถือสัญญาฟิวเจอร์นะครับผู้ถือสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้เงินปันผลทำให้ราคาฟิวเจอร์เนี่ยจะต่ำกว่าดัชนีนะครับใครที่เล่นฟิวเจอร์เนี่ยต้องได้ discount นะครับใครที่ซื้อเนี่ยซื้อฟิวเจอร์นะครับเขาต้องต้องได้ discount เพราะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เงินปันผล อย่างนั้นเนี่ยคนที่ซื้อเซ็ตห้าสิบเนี่ยเขาได้เงินปันผลนะแต่ซื้อฟิวเจอร์ไม่ได้เงินปันผล ดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อฟิวเจอร์ต้องได้รับการ discount ราคาลงมานั่นเองนะครับส่วนราคาทองคำนะครับทำไมมักจะราคาฟิวเจอร์มากกว่ามักจะสูงกว่า spot นะครับในส่วนของตัวทองคำเนี่ยมันไม่มีเงินปันผลนะครับโดยที่ราคาสูงกว่าเนี่ยตัวตัวฟิวเจอร์สูงกว่า spot เนี่ยหรือว่าเรียกว่าพรีเมียมนะครับก็เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยไม่มีการจ่ายเงินปันผลนั่นเอง แถมยังมีเรื่องต้นทุนการถือครองที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับใครถ้าใครถือแบบทองแท่งเนี่ยคือเขาต้องมีต้นทุนถือครองใช่ไหมครับแต่คนที่เล่นฟิวเจอร์เนี่ยไม่ต้องถือสินค้าจริงทำให้ไม่มีต้นทุนการเก็บรักษา ซึ่งต่างจากคนซื้อทองจริงๆต้องมีต้นทุนในการเก็บรักษาในส่วนนี้ทำให้คนที่ซื้อสัญญาฟิวเจอร์ต้องจ่ายค่าพรีเมียมนั่นเองนะครับคือถ้าใครเล่นทองคำเนี่ยคนเล่นฟิวเจอร์เนี่ยไม่ต้องถืออะไรเลยนะครับคือไม่ต้องถืออะไรเลยส่วนถ้าใครเล่นทองจริงเนี่ยนะครับเขาต้องมีตู้เซฟเขาต้องมีแบบไปเก็บทองคำต้นเป็นต้นทุนของเขาในการถือครองแต่ว่าฟิวเจอร์ไม่มีนะครับไม่มีดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นฟิวเจอร์บนอทองคำเนี่ยต้องจ่ายค่าพรีเมียมส่วนนี้ให้นะครับซึ่งจะต่างกับเซ็ตห้าสิบนั่นเองเซ็ตห้าสิบอ่าเป็นลักษณะที่ว่าเป็นฟิวเจอร์จะ discount ส่วนทองคำเนี่ยฟิวเจอร์จะเป็นพรีเมียมนะครับซึ่งโปรแกรมการคำนวณราคาฟิวเจอร์นะครับในทางทฤษฎีนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีนะครับต้นทุนแบบจำลองการถือครองนะครับโดยในเว็บ ที เอฟ เอ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเขาก็มีอ่าเป็นเว็บไซต์ ที เอฟ เอ นะครับสามารถเข้าไปคำนวณราคาฟิวเจอร์ได้นะครับซึ่งสามารถกรอกเข้าไปเลยนะครับกรอกราคา Spot Price Risk Free Rate แล้วก็ Dividend แล้วก็ ระยะเวลานะครับ ดังนี้ก็จะเพื่อคำนวณราคาฟิวเจอร์โดยในต้องบอกว่าในทางทฤษฎีนะครับก็ไปทดลองคำนวณกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมผมโพสต์ลิงก์ไว้ใต้เว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็นะครับ แหล่งข้อมูลอ้างอิงจากการ คลิปนี้นะครับมาจากหนังสือการวิเคราะห์ตราสารอนุพันธ์นะครับ Analysis of Derivative นะครับผู้เขียนก็คือสถาบันพัฒนาความรู้ตลาดทุนแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอันนี้ก็ให้เป็นเครดิตไว้นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนนะครับก็อย่างเดิมนะครับอย่างเช่นเดิมนะครับโชคดีในการเทรดทุกท่านวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ